면 장난 같은 건 아닌가 봐. 좋아하면 원래 다 이렇다던데 너의 한마디 한순간이 소중해서 아껴두고 싶고 나만 보고 싶어서 쓸데없는 짓.
สวัสดีค่ะทุกคนแพนนี่เองนะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่หลายๆคนรอคอยนะแพนนี่แต่งห้องใหม่แล้วค่ะระยะเวลาผ่านมาหนึ่งปีนะที่แพนแต่งห้องเก่าไปนะคะคลิปนั้นเนี่ยได้รับการตอบรับดีมากคนดูเป็นแบบ สี่แสน ห้าแสน เลยคือขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคลิปนั้นเนี่ยก็คือจะละเอียดมากๆเลยนะคะมันจะเริ่มตั้งแต่แพนเนี่ยทาสีห้องเองนู่นนั่นนี่นะคะสั่งซื้อของมาแบบเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ต่างๆคือทุกคนสามารถกลับไปดูคลิปนั้นได้เลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนที่วางของโต๊ะของอะไรที่เก็บของของแพนนะคะเพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยสังเกตเห็นคลิปของแพนนี่นะข้างหลังของแพนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะรกมากเลยนะคะเพราะว่าของแพนเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะแพนก็เลยเปลี่ยนนะคะแล้วตรงนี้มันจะได้ไม่รกรุงรัง <laughs> แล้วสาเหตุหลักๆที่แพนเปลี่ยนตกแต่งห้องใหม่ครั้งนี้นะคะเพราะว่าเสื่อน้ำมันของแพนนี่เองค่ะรีวิวเสื่อน้ำมันหลังจากที่ใช้มาหนึ่งปีนะคะ <laughs> เป็นยังไงก็คือน้องเนี่ยมันจะย่นๆนะทุกคนคือทุกอย่างมันก็จะต้องมีระยะเวลาการใช้งานของมันนะคะแล้วนี่เก้าอี้ด้านหลังแพนตัวนี้นะคะคือแพนแบบลากเข้าลากออกลากเข้าลากออกยังไงแล้วคือเสื่อน้ำมันก็ขาดนะคะแทงเนี่ยทะลุเลยอะทุกคนเห็นไหมเสื่อก็คือพังหมดเลยนะคะ นี่ แพนแบบอืมไม่ไหวละอาจจะต้องแบบเปลี่ยนใหม่นะแล้วหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมแพนไม่ปูกระเบื้องยางแบบดีๆไปเลยนะคะคือแพนเนี่ยงบน้อยนะทุกคนงั้นก็มาปูเสื่อน้ำมันอย่างเงี้ยเหมือนเดิมก็ได้นะคะครั้งนี้แพนก็จะแบบพยายามดูแลน้องให้ดีกว่าเดิมแล้วเก้าอี้นะคะที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แบบเสื่อน้ำมันแพนพังแพนก็หาอะไรมาลองขาเก้าอี้นะเห็นไหม มันก็จะเพิ่มความแบบคิ้วๆน่ารักสวยๆนะแล้วหลายๆคนก็จะถามมาว่าแพนเนี่ยดูแลเสื่อน้ำมันของแพนยังไงแพนเนี่ยไม่ได้ถูพื้นนะคะเพราะว่าเสื่อน้ำมันของแพนเนี่ยมันไม่ค่อยเปื้อนอะไรมากมายแพนเนี่ยปูพรมด้วยอะไรด้วยมันก็ไม่ค่อยแบบเปื้อนอะไรขนาดนั้นแพนจะดูดฝุ่นเอานะคะไม่งั้นก็กวาดห้องตามปกติแล้วแพนเนี่ยปูเสื่อน้ำมันยังไงเสื่อน้ำมันของแพนนะคะแพนใช้กาวสองหน้าที่เป็นแบบยางๆหนาๆแข็งๆเลยอะ ไม่ใช่แข็งๆเหนียวๆสิเออแพนก็มาติดทับกับกระเบื้องเลยนะคะแล้วก็แปะเสื่อน้ำมันเข้าไปแค่นี้เองตรงขอบขอบแพนไม่ได้แบบติดทั่วนะคะแพนเอาแค่ขอบขอบก็พอแล้วแพนใช้เสื่อน้ำมันเนี่ยขนาดเท่าไหร่ห้องของแพนเนี่ยมันประมาณสามคูณสามหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวแพนจะขึ้นไว้ให้นะคะแพนเนี่ยใช้เก้าคูณเก้านะสองผืนนะคะห้องของแพนเนี่ยตรงกลางก็จะมีรอยต่อของเสื่อนะคะแพนนี่ก็ใช้เนี่ยกาวสองหน้าเนี่ยแหละติดเหมือนเดิมนะแพนติดแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้สังเกตเห็นว่าน้องมีรอยต่อหรืออะไรชัดขนาดนั้นนะคะน้องก็เออสวยอยู่ ธีมในการแต่งห้องของแพนครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วมันเป็นสีเขียวค่ะทุกคน บอกเลยว่าตั้งแต่ที่แพนเนี่ยเปลี่ยนธีมสีของห้องเป็นสีเขียวนะ มันแบบสบายตามากๆเลยแพนชอบสีเขียวมากกว่าแบบครั้งที่แล้วอีกนะคะ แพนรู้สึกว่าสีเขียวเนี่ยมัน เหมือนมันทำให้เราอบอุ่นใจมากกว่าเดิมอีกอะมันรู้สึกมีสีสันขึ้นแล้วมันก็เหมือนชุ่มฉ่ำเย็นๆยังไงไม่รู้ แพนชอบมากแล้วของทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ของตกแต่งนั่นนู่นนี่นะ แพนก็จะแปะไว้ให้นะคะ ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะ มาในครั้งนี้เนี่ยแพนก็จะไม่ได้ต่อโต๊ะต่อเก้าอี้อะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่าแพนก็ไม่ได้ซื้อของมาเพิ่มแล้วไง <laughs> เป็นคนที่แบบไม่อยากจ่ายเงินนะคะ ก็ใช้อันเก่าๆเนี่ยมา ถ้าใครที่อยากดูแบบรายละเอียดจริงๆอ่ะก็เข้าไปดูคลิปที่แล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยแพนก็จะแค่แบบปูผ้าปูที่นอนใหม่บ้างนะคะ แล้วก็ซื้อม่านใหม่เพราะว่าม่านอันเก่าเนี่ยแพนเย็บเองอะทุกคน แล้วมันก็แบบขาดๆไปบ้างแล้วนะคะ ครั้งนี้แพนก็เลยเอาไปให้ร้านเย็บดีกว่านะ แล้วก็เอามาห้อยแบบเป็นม่าน มันจะได้ใช้นานขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแพนนี่เนี่ยตกแต่งห้องใหม่ยังไงให้แบบอบอุ่นใจมากกว่าเดิมนะ ไปดูกันเลย แพนนี่ก็จะเริ่มจากการขนของทุกอย่างออกมานะคะ เสื่อแพนนะเห็นไหมไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างด่วน นี่แล้วแพนก็โละเสื่อนะคะ ออกหมดเลย นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยคือเหนื่อยนะทุกคน <laughs> แพนนี่ก็จะเริ่มแต่งห้องแล้วนะคะ จะเริ่มจากการปูพื้นก่อน เพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันก็ เสื่อมไปตามกาลเวลานะคะ แต่ว่ามันถูกไง ก็ ไม่เป็นไรนะคะ แพนก็ซื้อมาใหม่ <laughs> โอเคค่ะ เริ่มทำกันเลย ก็ปูเสื่อน้ำมันเองเลยนะคะ นี่ต้องวัดวัดดูดูก่อนว่าแบบ เฮ้ย ต้องทำยังไงอะไรทางไหนนะคะ แพนนี่เนี่ยจะเป็นคนที่ติดขึ้นไปด้านบนเลยนะ ที่มันเลยๆออกมาทุกคนสังเกตเห็นไหม เพราะว่าเนี่ยแพนเคยทาสีทับแล้วนะ แต่มันไม่สวยนะคะ แพนนี่ก็เลยอ่ะงั้นปูเสื่อแบบ เลยขึ้นไปด้วยเลยอย่างเงี้ย ทุกคนพอเข้าใจใช่ไหม <laughs> นี่แพนก็ค่อยๆนะคะ เอาสติกเกอร์เนี่ยมาแปะไว้บนขอบนะ แล้วเราก็ค่อยติดไปติดไปอย่างนี้ เนี่ยพอรอยต่อนะคะ เราก็จะต้องดูแลให้มันดีเนียบนิดนึง ไอ้ที่เสื่อมันย่นๆนะคะ พอเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเงี้ย พักไว้หนึ่งวันเดี๋ยวน้องก็จะเรียบเองนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยสบายๆ แพนนี่ปูเสื่อขึ้นมาถึงบนนี้เลยนะคะ แต่ว่าข้างๆนี้เนี่ยแพนใช้สติกเกอร์ในการแปะนะ นี่แพนจะให้ทุกคนดูชัดๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม แล้วแพนก็จะแปะแค่เท่านี้แหละทุกคน นี่ตรงนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ว่าแบบน้องจะขาดหรืออะไร แล้วเราก็มาแกะนี่ค่ะ เป็นแบบชุดเครื่องนอน ใช่ไหม ผ้าปูที่นอน เออ นั่นนะคะ แพนสั่งมาเป็นสีเขียวทุกคน แล้วราคาถูกมาก มันแบบมันนุ่มๆอ่ะ แต่ก็นะ มันก็จะชอบแบบได้มันหลุดๆนะคะ เพราะว่ามันถูกไงทุกคน นี่สีสวยมาก พอเราปูเสื่อน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำในส่วนของที่นอนนะคะ ปูที่นอน ปลอกหมอนอะไรใส่ให้เรียบร้อยนะ แล้วเพนนี่ก็จะใส่ม่านเองด้วยนะคะ เพนนี่ก็เกาะตะขอเอาแบบขันกับน็อตอะไรอย่างนี้ นี่เราเป็นหญิงแกร่งนะคะ ที่ทำได้ทุกอย่าง นี่ก็ขนของเข้าห้องเลยค่ะ ยกเองหมด ตู้ที่เพนเพิ่งยกเข้ามานี้นะคะ เพนก็เป็นคนทาสีเองเลยนะ ถ้าใครที่อยากรู้ว่าเพนใช้สีอะไร ทาสียังไงก็ไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่เพนเนี่ยแปะลิงก์ไว้ก่อนหน้านี้นะ นี่แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนผ้าใหม่เลยค่ะ พิกัดของทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนะคะ นี่ก็เป็นช่อดอกไม้ที่แพนได้มาจากงานรับปริญญานะคะ มันไม่ได้ใช้งานนะทุกคน แล้วมันก็วางไปเรื่อยนะ แพนก็เลยงั้นก็เอามาจัดแจกันก็ได้ หาทำหนึ่งนะคะ กิจกรรมผู้หญิงผู้หญิงนะ <laughs> นี่ทำซะแบบดูโปรนะ ดูโปร ได้อยู่ วางรองเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อกันแบบไม่ให้เสื่อน้ำมันมันเสียอีกแล้ว และนี่ก็เป็นพรมนะคะ แบบขนนุ่มๆเลยทุกคน แบบเดินแล้วสบายเท้ามากๆ อันนี้เพนก็จะใส่แบบที่มันเป็นม่านโปร่งๆด้วยนะ มีหลายคนนะคะ ถามเข้ามาว่าทำไมแพนไม่ทำแบบเป็นสองชั้น คืออันนี้แพนทำเองไงทุกคน แพนก็เลยทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เชือกเส้นเดียวแล้วก็ขันน็อตจบเลย นี่น้องก็จะดูแบบมินิมอล แล้วแพนก็จะติดเป็นผ้าแบบตกแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มันมีมุมสีเขียวๆมากยิ่งขึ้น แพนพูดชัดใช่ไหม สีเขียว <laughs> คือคนเมืองอ่ะทุกคน มันจะเหน่อๆนะคะ แล้วนี่แพนก็ติดไว้นะคะ นี่เป็นตัวหนังสือของแพนเอง <laughs> If not now when นะคะ ถ้าไม่ทำตอนนี้อ่ะ แล้วจะทำเมื่อไหร่อ่ะ ฮะ อะไรอย่างนี้ <laughs> เตือนสติตัวเองไว้ บางทีแบบ เราก็ไม่กล้าลงมือทำอะไรใช่ไหม จริงๆแล้วก็คือแบบ เฮ้ย ถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วทำตอนไหนล่ะ เมื่อก่อนนะคะ แพนชอบออกกำลังกายตรงนี้ แล้วก็นั่งพูดอะไรตรงนี้ใช่ไหม แล้วข้างหลังอ่ะ มันจะเห็นนะคะ ครั้งนี้แพนก็เลยเอาผ้ามาปิดเลย เมื่อก่อนสองน้องคนนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วน้องคนนี้อยู่ตรงนี้ ครั้งนี้แพนก็เลยเปลี่ยนกันนะ เนี่ยข้างในนี้ก็จะเป็นแบบของจุกจิกของแพนนี่เห็นไหม เพราะว่าเราปิดบังความชั่วร้ายเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ กล่องเก็บของเนี่ยดีมากถูกแต่ว่าพังง่ายเหมือนกัน แพนนะคะใช้ไขควงเนี่ย หมุนน็อตตัวนี้ออกมานิดนึงนะคะแล้วก็นี่เอาผ้าไปเกี่ยวไว้แบบนี้เลย คือตัวนี้เนี่ยพอเวลาแพนซื้อผ้าพวกนี้มาเนี่ยเขาจะแถมมาให้อยู่แล้วนะคะ แค่นี้เอง แพนจะพามาดูนี่นะคะ นี่ คือแพนเนี่ยปูไม่เก่งนะทุกคนตรงนี้เนี่ยแพนทำไม่เป็นนะคะเพราะว่าก็แพนเป็นผู้หญิงธรรมดา <laughs> ทุกคน เราไม่สามารถทำอะไรทุกอย่างเป็นได้แล้วคือมันหมดด้วยไงไอ้สติกเกอร์สีขาวของแพนอะเห็นไหม เออแพนก็เลยไม่ได้ปิดตรงนี้ด้วยนะคะแล้วแพนทำยังไงล่ะแพนนี่ก็ นี่เลย ชุบ นี่เอากระจกมาปิดซะจบๆนะคะแค่นี้ นี่นะคะแล้วแพนก็ติดอันนี้ด้วย trust yourself แพนติดเพราะอะไร มาดูนี่ ทาดาเห็นไหม เคลื่อนย้ายบ่อยไงแล้วสันตรงนี้นะคะมันก็ไปโดนผนังนะแพนก็เลยเอานี้มาปิดนะคะ ตรงนี้ก็เป็น แต่แพนไม่ติดแล้ว <laughs> มันเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะแล้วแพนติดผ้ายังไงแพนใช้นี่นะคะมันจะเป็นแบบ สาม เอ็ม เนี่ย สติกเกอร์สีขาวๆแค่นี้เองนะคะ คือตอนแพนซื้อผ้าเนี่ยเขาก็แถมมาให้เหมือนกัน สิ่งที่แพนชอบมากๆเลยห้องใหม่ของแพนนี่ก็คือนี่เลยค่ะ นี่ ผ้าห่มนุ่มมากเห็นไหม พรมนี้นะคะแพนนี่สั่งมาเป็นสีขาวนะทุกคนแล้วมันแบบถ้าทุกคนเห็นด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยมันจะออกออกเขียวนิดนึงอะ่ะคือแพนงงเหมือนกันทีแรกวันแรกที่แพนเปิดใช่ไหมแพนก็นึกว่าแพนอะมองแบบสีเขียวเยอะอย่างนี้พรมมันก็เลยแบบเฮ้ยคล้ายๆสีเขียวแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ <laughs> พรมมันออกแบบเขียวๆนิดนึงอะแต่มันก็ไม่ได้แบบทุกคนก็ไม่ได้เห็นนะใช่ไหม เออ ใครที่เป็นสายเขียวนะคะแพนแนะนำเลยสายเขียวแบบอบอุ่น <laughs> มาแต่งห้องแบบแพนนี่ได้เลยนะคะมันง่ายๆอ่ะทุกคนแล้วสินค้าทุกอย่างก็คือแบบถูกถูกนะคะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะที่แบบอยากแต่งห้องใหม่แล้วก็ถูกๆโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะคะซื้อของแค่ไม่กี่อย่างก็ได้ห้องแบบสวยๆแล้วนะ ย้ำนะคะพิกัดของทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะคะสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย สำหรับวันนี้แพนนี่ไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แพนด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้แพนนี่ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
요즘 어때? 하루 중에 가장 생각나는 사람이 누구야? 일을 하다가도 길을 걷다가도 이유 없이 떠올려.